สวัสดีค่ะ FC บ้านสวนแฟนฟินนะคะ วันนี้พามาชมไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลนะคะ ราคาดีๆที่สวนญาญ่าการ์เด้นนะ มาค่ะ พี่นุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า วันนี้มีอะไรนำเหนือ มา
มีประทัดจีนสวยๆเลย ถ้าออกดอกนะคะเขาก็จะดอกสีแดงแบบนี้นะ
พี่นุชทำไมเขาถึงเรียกว่าประทัดจีนเนาะเดี๋ยวนะ
เหมือนประทัดเลยเนาะค่ะใช่เหมือนเลย
นี่เนาะใช่ไหมใช่ไหม
เหมือนประทัดเลยแล้วก็สีแดง อันนี้เป็นไม้แดดค่ะ
ค่ะ
เป็นไม้แดด ชอบน้ำชอบน้ำชอบแดด
ชอบน้ำ
ค่ะ ใช่ จริงๆเขาก็จะแผ่ออกทีนี้เนาะมันแผ่กว้างเกินไปมันก็เลยรัดไว้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ส่งได้นะคะ
อือฮึ
ก็จะมีทั้งที่ดอกเยอะดอกน้อยได้หมดเลยค่ะเนี่ยฟอร์มสวยๆแบบนี้เลย
นี่ฟอร์มนี้ จ้ะ
อันนี้ส่งได้ อันนี้ให้ที่390ส่งฟรี
ค่ะ
ค่ะ 390ส่งฟรี
ค่ะ
มีจำนวน2 4 6 มี6ค่ะ
เลือกได้ เลือกได้ ค่ะ
มี6 ชิ้นค่ะใช่
นี่นะคะ หน้าตาเหมือนประทัดเลย
เหมือนเลยค่ะ เหมือนมากเลยดอกเขาก็จะสีแดงสวย
จ้ะ
ค่ะ ชอบน้ำชอบแดด อันนี้ให้ที่390ส่งฟรีค่ะแล้วก็เดี๋ยวไปอันนั้น
จ้ะ โอเค ฝั่งนู้น
ค่ะ อันนี้จะเป็นสนยอดทอง
อ๋อสวนยอดทอง
ค่ะจะมีสองฟอร์ม
ค่ะ
อันนั้นจะเป็นฟอร์มทรงสูง ทรงสูง แล้วก็อันนี้จะเป็น อันนี้สวยมากเลย นี่สวยมากเลย
อ๋อ ฟอร์มใหญ่เลยพี่นุช
ค่ะใช่ฟอร์มใหญ่ อันนี้ก็เลี้ยงแต่เล็ก
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ปกติจะอยู่ที่1,500แต่ว่านุชให้แค่600ส่งฟรี
นี่นะคะ
600ส่งฟรี
ยอดทอง สวยๆ
สนยอดทองค่ะอันนี้ก็เป็นไม้แดดเหมือนกัน
สวนยอดทอง ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อันนี้ให้ที่600ส่งฟรีปกติ1,500
โอเค โอ้โห
ค่ะ
ลดกันนำ
ชอบฟอร์มไหนแจ้งได้นะคะ
จ้ะ มีสองฟอร์มนะ
จะชอบ ทรงพุ่มหรือว่าทรงสูงนะคะค่ะ
ค่ะ
แจ้งได้เลย อันนี้มี2ค่ะ เดี๋ยวไปทางนี้
มาทางนี้
หนวดปลาหมึก ไปแบบนี้เลย
งานพุ่มน่ารักอ่ะ
ค่ะ น่ารักมากเนาะ
ค่ะ
เขาเป็น พุ่มดีมาก
ค่ะ
อันนี้ก็แดดได้ค่ะ แดดได้
จ้ะ
ให้ที่290
290 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรีจ้า
ค่ะ โกศลสร้อยทองคำ
สร้อยทองคำนะ
ค่ะ เอาไปทั้ง
ฟอร์มสวย
กระถางแบบนี้เลย
ค่ะ
490ส่งฟรีค่ะ
490 ส่งฟรีนะจ๊ะ
ค่ะ
ค่ะ
เฟิร์นข้าหลวง ไปแบบนี้เลย ค่ะ
กำลังโตไซส์เป็นสาวเลย
250ส่งฟรี
ค่ะ
ค่ะ
200 ไปทั้งเข่งเลยเหรอพี่นุชเข่งเล็กๆเนี่ย
ไปอย่างนี้เลยค่ะใช่แบบน่ารัก
อ๋อ โอเค
จัดจะส่งให้แล้วค่ะ
จ้ะ
ค่ะ มาที่ไทคอน
ว้าว มีไทคอนด้วย
อันนี้นุชทำไว้ตั้งแต่ ตัดวางข้อหนึ่งใบ
ฮาร์ปด้วยสวย
<laughs> ใบนี้สวยเลย
ค่ะ
ใบอื่นไม่สวยไม่ต้องมอง มองแค่ใบสวยแล้วกัน <laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ใบอันนี้ใบล่าสุดไหม
ใบล่าสุด
ล่าสุด ค่ะ
อ่ะให้ที่400ส่งฟรี
400ส่งฟรีค่ะ
กระถางละ400ส่งฟรี ใครทันกระถางไหนก็กระถางนั้นนะคะ
เอาทุกกระถางใช่ไหมอ๋อ
ใช่ใช่ให้ทุกกระถางเลยราคาเดียวกัน
ค่ะนี่นะ
ค่ะเขาก็เป็นรุ่นเดียวกันแต่ว่าเขาเจริญเติบโตไม่เท่ากันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ ก็ให้ราคาเดียวกัน
ตัวนี้กระจายเลยอ่ะ
ค่ะ มีทั้งหมด5กระถาง
5กระถางนะคะ
ค่ะฟอร์มใหญ่นุชก็ให้ราคาเดียวกันไปเลยนะ
อันนั้นคือ2นะอันนี้3นะ
3ค่ะใช่
อันนี้กระถางที่3 ค่ะ
3 ค่ะ4ใจใหญ่ไปเลย
อันนี้ 4โอ้โหราคาเท่ากัน
ค่ะใหญ่ๆไปเลยให้ราคาเดียวกันค่ะ
จ้ะ
ค่ะ เนี่ย5ค่ะ
สวยเลยอ่ะ
ให้ราคาเดียวกันไปเลย
แปลงร่างแล้วอ่ะ
ใครทันก็
ใครทันต้นไหนก็จองต้นนั้นเลยนะคะ 400คุ้มคุ้ม
<laughs> ค่ะ
นี่แหละ4กับ5นี่แหละคุ้มสุด
ใช่
อ้าว
ตัวนี้เขาจะเปิดด่างมานิดหน่อย
ค่ะ
บัลลังก์เจ้าสัว
บัลลังก์เจ้าสัวนะ
ค่ะ อันนี้เขาน่าจะมีเชื้อด่างเนาะ
ค่ะ
เปิดด่างมานิดหน่อย อันนี้ให้ที่490ส่งฟรี
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โห
แบ่งลูกค้าไปเลย
กระถางใหญ่เลย
อันนี้ไปไฮบริดกับโชคเก้าชั้นได้
ใช่ใช่ตระกูลเดียวกัน
ค่ะ เงินหนา ใบยาว
ใบยาว
ค่ะ490ส่งฟรี
จ้ะ
ค่ะ มีต้นเดียวนะ
490ส่งฟรี
ค่ะ อันนี้มีตำหนิที่ใบนี้
มีตำหนินิดนึงอ๋อ
ค่ะ แล้วก็ใบนี้
ค่ะ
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 ก็ขอคนที่รับได้
ค่ะ
ช้าง ขอไปกับต้นอื่น
อ้าวมีช้างเหลือง
ขอไปกับต้นอื่นนะ นุชให้100เดียวพอ
ร้อยเดียว
ค่ะขอไปกับต้นอื่นนะ
อ่ะ
ค่ะ
หาเพื่อนอีกสักต้นหนึ่งนะ
หาเพื่อน
<laughs>
คล้ามาลาย
ขาม้าลายอุ้ยลายน่ารัก
จ้ะเอาไป100 เดียวพอแต่ขอไปกับต้นอื่นค่ะ
ค่ะ ไปกระช้าง
จ้ะขอไปกับต้นอื่น
<laughs> ม้าลายกระช้างไปด้วยกัน
อันนี้ก็ขอไปกับต้นอื่นค่ะ
ค่ะ
เศรษฐีเรือนแก้ว
เสือถีเรือนแก้ว
ค่ะ เอาไป80 บาทพอ แต่ขอไปกับต้นอื่น
อืมค่ะ
โรงญี่ปุ่นสวยๆค่ะ
ฟอร์มสวย
ยิ่งถ้าเราเปลี่ยนกระถางเนาะเขาก็จะโต
นี่นะ เออจ้ะ
ฟอร์มเขาสวยมากค่ะ
โอ้
ค่ะ อันนี้ให้ที่390
390 บาท
ส่งฟรี
ส่งฟรีอีกแล้ว
ค่ะ สวยมากสวยมาก ค่ะ
ใครทันใครได้นะคะวันนี้
พริกสามสี หรือว่าพริกสีลุ้งตัวนี้เขาก็จะเป็นทรงพุ่มแล้วแหละ
อืม ค่ะดอกมาแล้ว
ค่ะนุชเพราะว่านุชชอบตัด ใบเขาบ่อย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ดอกอะไรนะ ทั้งดอกทั้ง
มันจะมีสีอะไรบ้างพี่นุชสามสี
เมล็ด แดงเขียวแล้วก็ม่วงค่ะ
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ค่ะ ก็จะมี3สี150 บาท
ค่ะ
ขอไปกับต้นอื่นนะ
เอาไปเอาต้นอื่น
<laughs>
หาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนร่วมเดินทาง
หาเพื่อน อ่ะ กระถางละ80 บาท
80 บาทอู้สีสวย
ขอไปกับต้นอื่น
สีนี้สวย
ค่ะ ชอบสีไหนแจ้งได้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่า
สีชมพูแดง
จ้ะ
ส่วนอันนี้ใบใหญ่แล้วกันเนาะ ค่ะ อันนี้ใบใหญ่
ค่ะ อืม
กระถางละ80 บาท
80บาท
ขอไปกับต้นอื่นนะคะ อันนี้นุชเลี้ยงไม่ค่อยโตได้มาแพงมาก
ค่ะ
เศรษฐีบินสันด่าง
วินสันด่าง
สวยมากใช่นุชได้มา4 ใบ
ค่ะ
4 ใบนุชได้มา 4,500
โอ้โห4,500แล้วตอนนี้
ใช่ นุชขอราคาขาดทุน อันนี้นุชขอ 4,000 พอ
4,000 พอ
ค่ะใช่นุชมีต้นเดียวด้วย
ต้นเดียวนะคะไม้ห่วงเขาแหละไม้ห่วงเขาแหละ
ค่ะ ถ้าใคร ไม่หวงใช่ราคาขาดทุนเลย
จ้ะ
ใช่ใช่อันนี้อัญมณีขาว
อันนี้มณีขาว
อันนี้ก็จะเป็นทรงพุ่มใหญ่หน่อย
โอ้ใหญ่เลยพี่นุช
ตัวนี้ให้ที่250ส่งฟรี
250ส่งฟรีนะคะไปแบบพุ่มๆเลยอ่ะ
ค่ะ ตัวนี้จะเล็กหน่อยตัวนี้ 200พอ
จ้ะ อ่ะ
ค่ะตัวนี้200พอ
ค่ะ
ค่ะ พลูด่างยักษ์หินอ่อน อันนี้จริงๆขึ้นสูงแล้วเขาจะใบเขาจะใหญ่เนาะ
อืมค่ะ
ยิ่งขึ้นสูงใบเขาจะใหญ่พลูด่างยักษ์ลายหินอ่อน ตัวนี้200ส่งฟรี
200ส่งฟรีนะ
ค่ะ 200ส่งฟรี
ไปพร้อมหลักเลยนะ
ไปพร้อมอย่างนี้เลย สนมานุก้า
มานูก้า
ไปเร็วเนาะ เราไปเร็วเนาะ
ใช่ใช่ไปเร็วไปเร็วเหมือนรีบ
<laughs> ไปเร็วมาก ไปเร็วมาก
มีดอกแล้วแหละ
สนมานุก้า
มีดอกแล้วแหละ
ใช่ดอกเขาก็จะเป็น
เนี่ย ดอกเขาจะอารมณ์สีขาวๆแบบนี้นะ
ชมพูขาวใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เดี๋ยวนุชเปลี่ยนกระถางให้นะเพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งหนักเกินไป
ค่ะค่ะ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวค่าส่งจะแพง
ค่ะ <laughs>
<laughs>
สู้กันหน่อยค่ะส่ง
ตัวนี้490ส่งฟรี
490 ส่งฟรีไปเลย
ค่ะ 490ส่งฟรีใช่แต่เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางเพราะว่าน้องใหญ่เกินไป
ค่ะ
ค่ะนี่ก็ อ๋อฝั่งนี้หมดละ
ฝั่งนี้หมดแล้ว
ค่ะ ใช่ก็
ฝั่งนู้นเดี๋ยว EP หน้าก็จะเจอกันกับ
ค่ะ โชคเก้าชั้น
น้องโชคเก้าชั้นโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวฝากเบอร์โทรติดต่อ LINE ID พี่นุชไว้ข้างล่างนะคะ
ค่ะเบอร์โทรค่ะ 0644787995 ค่ะ
ค่ะ
แอดไลน์ก็ NUT240825 ค่ะ
ค่ะ หน้าร้านก็คืออยู่ที่
สวนด่านเกวียนนครราชสีมาค่ะ
เหมือนเดิม โอเคค่ะ
ค่ะ
พี่นุชขอบคุณมากจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ